มารีวิว ที่ดินนะครับในพื้นที่ตำบล สามพร้าวเอ้ยตำบลสร้อยพร้าวนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นพื้นที่ อยู่ที่ประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณประมาณสามงานนะครับสามงานก็ ก็อยู่ท้ายๆชุมชนนะครับมีก็มีไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่ดินดังกล่าวคือแปลงนี้ครับ เนี่ยแปลงนี้เลยติดถนนนะครับ ติดถนน แล้วพื้นที่โดยรวมก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านแล้วก็ทางก็จะเป็นคอนกรีตอยู่แต่ก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เหมาะสำหรับ ไว้นะครับไว้ปลูกบ้านพักอาศัยเนาะบ้านพักอาศัยที่ เป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับก็พื้นที่ได้อยู่ประมาณสามงานนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่ถึงแสน นะครับก็ฝากไว้ พี่ๆไว้พิจารณานะครับถ้าผมได้ประมูลแล้ว ยังไงจะ รีบแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ